สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง กินตามjai
กินตามใจ ก็คืออันนี้เป็นยำปูม้านะคะทุกคน ซึ่งช่วงโควิดเนี้ย มันก็แบบต้องหาอะไรแซ่บๆกินกันใช่ปะล่ะ
เออ
เออ ก็คือมันก็เลยจัดเมนูปูม้ามากิน
อันนี้เป็น อี พี แรกของเรา
นะ ก็เป็น อี พี สุดท้ายทุกคน ไม่ทำแล้ว เดี๋ยวรวย
รสชาติเป็นยังไง
ก็
อร่อยบอกอร่อย ไม่อร่อยบอกไม่อร่อย
อร่อยมากทุกคน อันนี้ไม่กัดฟันพูดเนี่ยพูดเรื่องจริง
มันก็
อร่อย
หวานไปหน่อย
อืม
หรือว่าใช้ได้
เออส่วนตัวคิดว่า อาจจะเป็นหวานเพราะปลากรอบหรือเปล่า เพราะเมื่อกี้กินแต่ปลากรอบอ่ะ อันนี้คนคือผัก
ดูดูทุกคน
สดมาก
นี่
อืม ขอกินบ้างดิ
หยิบเอาเลย กระเด็น เดี๋ยวเริ่มกินกันเลย
แบบ
หนึ่งสองชนก่อนชนก่อน
ปิ้ง อืมต้องชนด้วย
อืม
อืม
เหมือนนั่น
คือปูนี่สด ปกติเคยแบบไปกินหลายร้านนะ บางร้านคือปูไม่สดเลย
ร้านไหนวะ
ถ้าบอกไปเขาจะไม่มาถล่มใช่ปะล่ะ เขาจะไม่มายิงใช่ปะล่ะ
อุ้ยเวลากินคำใหญ่อ่ะ
อุ๊ย ทุกคนมะม่วง
มันเย็นหน่อย
อันนี้คือ มะม่วงไม่รู้ว่าเปรี้ยวหรือหวานนะ แต่ว่าก็เป็นมะม่วงเปรี้ยวเนาะ
อืม
อืม
กินกับผัก
อร่อยค่ะ แซ่บ ปูคือคำมึงอ่ะ
อืม
กินหมดไม่ได้นะ มีตัวเดียว
ยุคโควิดต้องประหยัดหน่อย
อืม แต่ปูอ่ะมันนั่นเรื่องอร่อย ก็ไปหาซื้อได้ทุกคน คือ ร้านอยู่แถวสะพานพุทธเนาะ
อืม แซ่บ
แซ่บอยู่ อืม
อืม
อุ้ย
ระหว่างยำกับเธอไหนแซ่บกว่ากัน
ก็แน่นอนมันเป็นฉัน ค่ะ แบบ อืมทุกคนคือ ฉีกมาอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ กันเชียงปู
อืม
ยังมีเนื้อ
เขาจะกินไข่ปูนะ
อืม มันแซ่บแบบ แซ่บอืม
อืม เยี่ยมผัก
คือ
ไปเรื่อย
มันอร่อยอ่ะมันคือมันทุกทุกส่วนของมันคือมันยังมีเนื้อ ปูมันก็ไม่ได้ตัวใหญ่นะทุกคน <coughs> อุ๊ย
โควิดป่ะทุกคน อืม
เป็นเอดไปก่อนช่วงเนี้ย
อืม
<laughs> เราเล่นนะทุกคน
ปื๊ด
เซนเซอร์เองด้วย แตง
ดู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  ว้าว
อืม
ชัดไหมโอเค
อืม ไข่เยิ้มๆจ้ะแม่ คือ ปกตินี่
ปูติดฟัน
อืม อันนี้คือ เนาะ
อืม
แบบ มือทำไมนะทุกคน
อืม
ช่องถ่ายทำเล็กมาก อืม
ก็โควิดช่วงนี้ ระบาดหนักนะทุกคน ขอให้ทุกคนแบบดูแลตัวเองด้วย
ใช่ ช่วงนี้ก็ มีผ่อน ตอนนี้ที่ ช่องนี้ถ่ายนะเป็นช่วงที่เขา เริ่มผ่อนผันแบบ ให้กินตาม
อืม
เขาเรียกอะไรเป็นตลาดเนาะ
ใช่
ตลาดแบบ
ต้องเว้นระยะห่าง
ใช่
โต๊ะหนึ่งมีสองคน
แต่ว่า หลายๆพื้นที่ก็อาจให้แค่โต๊ะหนึ่งต่อหนึ่งคนนะทุกคน
แต่ว่าเราควรรีบซื้อรีบกลับดีกว่า
ใช่แต่ทางที่ดีคือมากินที่บ้านเราดีกว่า
ใช่
หรือไม่ก็ทำกินเองทุกคน
อ่า
แต่แนะนำก็ให้กินของร้อนเนาะของร้อนๆดีกว่า
ใช่ มันปลอดภัยที่สุด เอากินเอากินกลาง อืมกล้ามปูใหญ่ๆเธอเธอ หนึ่งเอาครับ
อืม
เธอแกะกล้ามปูไง
คือ
กล้ามปูใหญ่มากนะทุกคน อืม อืม
อืม
อืม
แต่สำหรับใครเนาะที่อยากจะไปหากินแบบ ปูดองอะไรแบบเนี้ยหรือว่า ยำของสดๆก็ทุกคนก็หาร้านที่แบบทุกคนอาจจะเคยกินหรือว่า
อืม
เลือกร้านนิดนึงว่ามั่นใจว่ามันคือสดจริงๆอะไรอย่างนี้ อืมทุกคน
เอาไปก็
ทุกขามี เนื้อจริงๆก็คือถ้าจะเป็นเนื้อปลอมเป็นไง เคี้ยวไม่ออก
อืม อืม อยากกินนะเด้อยากกินนะเด้
อืม ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงนะเที่ยงคืนปะ
อืม
นี่ตอนนี้คือเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะทุกคน กินตอนนี้
แนะนำอย่าดูตอนกลางคืน
ใช่
น้ำ
อืมโอ๊ย อร่อยน้ำตาไหลเลยอ่ะ ทุกคนดูไข่ อันนี้มันน่าจะเรียกว่าไข่นะสำหรับบีก็เรียกว่าไข่นะ
สำหรับวันนี้ก็ เราสองคนก็ขอลาไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์
และอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ